สวัสดี ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีก เช้าวันศุกร์เช้าวันศุกร์นี้ ก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข สุขสดชื่นสมหวัง ในวันนี้ เฮงๆกันทุกคน มาเจอกันวันนี้ก็เช่นเคยครับ ดื่มกาแฟลงกล้องส่องพระ วันนี้ก็ มาส่องหลวงปู่ทวดกันนะครับ หลวงปู่ทวดต่างวัด อันคำว่าต่างวัดนี่ก็คือ ไม่ใช่ของวัดช้างให้ ก็ เป็นพิมพ์กักไม้ขีดเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นของวัดช้างให้จะใหญ่กว่านี้ อันนี้ เดิมๆจากวัด ตามมัน บางคนก็สงสัยว่าวัดไหนนะ ปัญญามีอยู่ สองรูป ที่แรกมีอยู่สาม เพื่อนแบ่งไปแล้วรูปหนึ่ง จะมีลงรักปิดทอง ก็มีปิดแต่ทองก็มี อันนี้คือหลวงปู่ทวด กักไม่ขีด ของวัดพะโคะนะครับ สร้างปี <coughs> สองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะไม่ไม่ทันอาจารย์ทิมนะครับแต่ทันอาจารย์นอง ปลุกเสกนะครับ ในยุคนั้นก็มีเกจิดังๆหลายรูปนะครับที่ปลุกเสกกัน เป็นพระที่ว่า น่าใช้น่าบูชามากนะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยพบเห็นนะครับนานๆเจอ แต่ก็ หลายปีแล้วเราไม่เจอ <laughs> ก็แสดงว่ามีคนเก็บกันเยอะอยู่เหมือนกัน ปีสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า พุทธคุณก็สุดยอด มันจะอยู่ที่ว่าเออราคาของหลวงปู่ทวดวัดต่างวัดนี้จะไม่แพงเท่านั้นแหละ ราคามันไม่แน่นอนนะครับเป็นเรื่องสมมุติราคาเป็นเรื่องสมมุติ มันอยู่ที่เรา ทั้งผู้ เช่าและผู้ปล่อยให้เช่า มันอยู่ที่ราคากันทั้งสองฝ่าย ความพอใจกัน แล้วแต่จะแบ่งปัน กันใน ราคาเท่าไหร่ ก็จะไม่ขอพูดเรื่องนี้เรื่องราคานะ บางคนก็ ปล่อยแพงบางคนก็ปล่อยถูกก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ดุลพินิจแต่ละคน ดูพุทธศิลป์แล้วก็สวยงามนะครับสวยงามมาก ด้านหลังก็เป็นสถูป เจดีย์ สวยงาม ของวัดช่างให้ก็มีแต่ทรงพิมพ์จะไม่เหมือนแบบนี้นะจะใหญ่กว่านี้ รูปก็น่าจะประมาณเท่ากับกรอบนี่แหละ แต่ของวัดพะโคะนี่จะเล็กกว่านะครับ บางคนบางท่านก็ยังอาจจะไม่รู้นะครับว่าหลวงปู่ทวดพิมพ์สี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ออกมาจากที่ไหนออกจาก ปีอะไรใครสร้างวัดอะไรสร้างนะ นี่คือหลวงปู่ทวดวัดพะโคะ ปีสองพันร้อยยี่สิบห้านะ ให้เพื่อนได้ชมกัน ใครเห็นก็เก็บเลยนะครับ ขึ้นคอได้สบายใจ โอเคครับผม ก็ พูดคุยกับเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะยาวไป ถ้าพูดไปยาวไปเป็นครึ่งชั่วโมง ถ้าคุยเรื่องพระ ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ ดื่มกาแฟ ลงกล้องส่องพระ ส่องนิดๆหน่อยๆพอได้เป็นกระใส ทุกๆเช้านะครับก็ขอบคุณมาก โอเคครับผมเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ